อันนี้คือไดโนเสาร์พันธุ์อะไรน้องเรน จำชื่อมันได้ไหม เออ เออ นี่คือตัวอะไรครับ
อยากขึ้นบันไดก่อน
จำได้เปล่า ไม่เอาตรงนี้แหละไม่ต้องไปขึ้นหรอก
อุ้ยแก
ชื่ออะไรอ่ะชื่ออะไรอ่ะ หื
พวกเราเหรอ
สเตโก
จะเป็นโกซอรัส
ใช่สเตโกซอรัส นี่มันมีไข่มันออกมาเล่นโรงเรียนมายืนดูตรงไข่มันสิว่าโรงเรียน จะกล้าจับไดโนเสาร์ตัวน้อยๆน่ารักตัวนี้ไหมอ่ะ เยอะหันหน้ามาสิหันหน้ามา จับสิเดินหันไปจับสิ กล้าจับเปล่าหันหน้ามาอยู่ตรงข้างล่างตรงนั้นแหละ
จับนะ หนูจะจับ
โอเค นี่มันคือลูกของสเตโก ซอรัสตัวน้อยที่กำลังออกมาจากไข่ดูไข่มันใหญ่มากๆเลยดูตัวแม่มันสิโอ้โหมันคอยมันคอยดูไข่ลูกมันอยู่นะใช่ไหม มันแอบดู มันแอบดูอยู่นะแล้วก็มีไดโนเสาร์ที่ขึ้นไปบนภูเขานู่นสูงมากๆเลยก็จะมีไดโนเสาร์มีอยู่ทางซ้ายมือขวามือก็มีทานอสซิโน นาทอย โอ้โห โอ้สเตโกซอรัสแล้วก็ตัวนู้นโอ้ใหญ่มาก คนเต็มวันนี้ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ โหน้องเรียนดูมี มีพันธุ์อะไรบ้างเนี่ยหัวมันก็ โอ้โหมีหลายสีมากเลย
ครับ
อันนี้พันธุ์ไดโนเสาร์
ครับไดโนเสาร์สุดยอดครับมันน้อย
คาสตาเจเทีย
น้อย
ครับ
อ่ามันมีหลายพันสุดยอดเลยเลยไดโนเสาร์มีหลายพันมันมี มัน
อันนี้โทไม
มันมี
ไมนัส
เรือมันมีไซเรโนซอรัสแล้วก็มีอาวัตโทซอรัส
ครับพาราซอโลฟัส
แล้วก็มีไซเรโนซอรัส
น้องเรนนุ่นพารา
แล้วก็
ทาพาราซอโลโลโลฟัส ไหนมัน นู่น ใช่ไหม แล้วอันนี้อะไรไม่รู้อ่ะ มันไม่มีชื่อบอกจำไม่ได้อันนี้คืออะไร
นู่นนะ
อันนี้คือตัวอะไรลูกที่มันชอบขโมยไข่อ่ะ
เอาวัดเดปเตอร์
อาร์เดปเตอร์เหรอ
แล้วพ่อคะทำไมถึงตัวนี้มันตาย
โอ้มันแตกลูกใครไม่รู้ไปทำมันแตก โหมันอยู่บนหินที่มันอยู่บนหินเยอะมากเลยมันนอนอยู่มันยืนอยู่เต็มไปหมดเลย มันรออะไรอยู่นะเนี่ย
แล้วมาถึงแบบนี้หรอ
โอ้ อันนี้ก็เป็นอีกพันหนึ่งชื่ออะไรไม่รู้อ่ะเดี๋ยวมาดูตัวนี้ก่อนอ่ะ
ตัวนี้แชลทับหรือเปล่า
ไม่ใช่ตัวนี้ไม่ใช่เซราทอปตัวนี้ชื่อว่าโปรโต เซราทอปอ๋อโปรโตเซราทอป ใช่ไหม
ตัวไหน
นี่ไปยืนอยู่ตรงโปรโตเซราทอปสิ
ไม่
ไปยืนสิกล้าเปล่า ไม่กล้าเลยเหรอ
น้องมันจะ น้องอยากกินตัวเล็กๆ
ดูเสียงไดโนเสาร์มันร้องโอ้โห
มันลอง น้องอยาก
ครับ ยืนตรงไหนอ่ะ ได้อ่ะไปเดินอีก เอาน้องเรนเดินดูเลย เดี๋ยวพ่อจะ พ่อจะอ่านวิดีโอให้น้องเรน